คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ก็กล่าวสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับมาแล้วเช่นเคยวันนี้กับโคตรบ็อบ Channel นะครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็มาในลุยเกมอาแปะนะครับผมอาแปะนอนนะเกมเก่าของค่าย พี จี ที่เก่าอยู่เหมือนเดิมนะครับผมเกมนี้คือที่เด็ดนะผมบอกเลยว่ามันอยู่ที่ฟรีเกมนะครับผมชอบมากจริงๆหัวร้อนกับมันบ่อยมากๆนะครับผมใครเคยเล่นก็น่าจะรู้ดีว่าฟรีเกมนี้เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวรอดูพร้อมกันเลยดีกว่าไม่พูดเยอะนะฮะโอเคยังไงสวัสดีทุกคนครั้งด้วยนะครับผมใครที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังทางที่ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งด้วยนะทุกคนนะขอบคุณมากครับผมเกมนี้เล่นง่ายๆดูง่ายๆมีไหลมีคูณนะนี่ฮะแปะนอนมาดอกนี้สี่ร้อยหกสิบหกบาทตึงๆแล้วว่ายังไงฮะไหลต่อนะครับผมโอ้โหแล้ววายวายอย่างนี้หวานเจี๊ยบแน่นอนนะวายนี้ตึงๆไปฮะโอเคสวยเลยสวยเลยพี่โอ้โหตึงจัดนะครับผมนะโอเคอ่ารางวัลซูเปอร์วันนี้ฮะห้าร้อยห้าสิบสามบาทนะครับผมนะคูณจะมาตอนไหนเผื่อใครไม่เคยเล่นคูณจะมาในฟรีเกมนะทุกคนนะและสามารถคือมีลูกเล่นที่เด็ดและก็หัวร้อนมากๆเลยผมบอกเดี๋ยวเราเข้าฟรีเกมดูพร้อมๆกันจะได้เห็นภาพไปด้วยเลยดีกว่านะครับผมโอเค let's go ฮะมา สองพัน จะได้กลับเท่าไหร่มาดูกันวันนี้ไม่รู้จะหมื่นไหมนะผมไม่ได้เล่นนานแล้วผมไม่ไม่ค่อยรู้ว่ะเออไม่รู้ว่ามันยังให้อยู่ไหมนะประเด็นใช่ไหมล่ะอืมเกมมันเก่ามากแล้วหลายปีแล้วทุกคนหลายปีแล้วจริงน่าจะมี สองสาม ปีได้เนี่ยมาลองดูเลยห้าร้อยมาหมุนไม่เข้าซื้อเองแล้วกันนะครับผมมามันจะเปิดมาด้วยแปดหมุนฟรีและแปดตัวคูณเราสามารถที่จะเบ็ดเพิ่มได้ลองอะไรก่อนดีอ่ะผมว่าลองคูณกันไปลองตัวคูณไปยังไงไอ้ดำลงเปล่าโอ้โหดำเข้าอดครับผมนี่ฮะตัวหัวร้อนนะไปอีกรอบละกันนะครับผมเสี่ยงดวงแบบจริงจังเลยเนี่ยคือถ้าหมุนแล้วสีดำมันเข้าก็คือเสียฟรีฮะเงินที่กดไปอ่ะมารอบนี้ผมเอาหมุนก่อนเอาหมุนก่อนและอ่าไอ้เหี้ยโอ้โหเกลือไปว่ะทุกคนมาอีกทีมาอีกทีอีกทีมายังไงแปดหมุนแปดตัวคูณฮะรอบนี้รอบนี้อีกสักทีไปตัวคูณคือไม่ใช่ทุกคนคือแต่ก่อนอะโอ้โหเหี้ยอีกแล้วโว้โอ้โหไม่มาเลยมารอบนี้ผมไม่เอาแล้วเดี๋ยวหมดตูดเหี้ยเอาลองดูก่อนแล้วกันลองกดๆไปก่อนแล้วกันนะไม่คือแต่ก่อนเวลาผมเล่นนะผมไม่เอาตลอดนะเว้ยผมไม่เคยกดคูณแปดเลยคือดันผมดันหมุนนะผมดันหมุนดันคูณแบบว่าแน่นๆน่ะเพราะว่ายิ่งมันผ่านไปเรื่อยทุกคนไอ้สีดำๆที่มันเป็นช่องว่างมันจะเริ่มเล็กลงเรื่อยๆเว้ยจริงคือมันยากแค่ตอนแรกแค่นั้นแหละพอไหลปุ๊บมันไหลเลยนะโอเครางวัลก้อนโตมาก่อนสองร้อยสิบหกบาทจังหวะนี้สวยครับนั่นแหละผมก็เลยแบบอยากจะโชว์ไงไอ้เหี้ยเออแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ได้แล้วหรือยังไงอะแต่ก่อนผมแบบโอ้โหคือดันสุดอะสิบแปดหมุนยี่สิบหมุนอะไรงี้เออ คูณเคินอะไรคือมาเน้น เออ เอา ยังไง ไม่ใช่ทุกคน เพราะว่าถ้าเราไม่ดันคูณน่ะ มันไม่มีให้เพิ่มอะนะ คือมันได้เท่านี้นะ ยันจบ โอเค อย่างน้อยได้มา สามสิบสอง บาท ก็ถือว่าไปต่อได้นะครับผม หมุนต่อแล้วกันนะ หมุนต่อแล้วกัน หวังว่ามันจะเข้าให้ผมมั่งนะ จริง แต่ผมชอบตรงนี้แหละเกมนี้คือแบบ ตอนที่เราซื้อนี่แหละ หรือว่า หรือว่าเราหมุนเข้าเราแบบว่า มาเสี่ยงดวงอีกรอบหนึ่ง <chuckles> เออ <chuckles> เออ จริงแม่งเป็นอะไรที่แบบว่าตื่นเต้นอะ เอาพูดเลย ตื่นเต้นจัดเลยนะ ฟีลเก่าๆนี่ แต่ก่อนมันได้ง่ายกว่านี้นะ หรือจะเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับผม แล้วเอ ดอกนี้มา คิว โอ้โห คิวไม่เข้าไม่เป็นไร อืม จริงๆเกมนี้ผมว่ามันหวังกับฟรีเกมค่อนข้างที่จะสูงเลยนะครับ ไม่ก็หวังให้แปะนอนมันเข้าข้างบนน่ะ ถ้าแถวแปะนอนมันเข้าข้างบนใช่ไหม ข้างบนไหน เนี่ยๆ ข้างบนแนวนอนเนี่ย เออ เขาถึงเรียกว่าแปะนอนไง เพราะถ้าแปะนอนเมื่อไหร่แล้วก็นะวายเข้าแน่นอนการันตีสี่ตัวข้างบนนะ เพราะงั้นคือการันตีการแตกแน่นอนอยู่ที่ว่ามันจะปุ๊ปังขนาดไหน แต่ว่าโอกาสมันน้อยครับ ผมว่าโอกาสที่เข้าฟรีเกมนี่ยังเยอะกว่าด้วยซ้ำกับอาแปะนอนเนี่ย เออ เพราะมันตึงจัดเลยไง มันได้เยอะจัด มันก็คงไม่ให้ง่ายๆอยู่แล้วเนาะ ตามสเต็ปนะทุกคน ยังไงใครดูมาถึงตอนนี้ผมฝากอีกนิดนึงนะครับ ยังใครยังไม่ได้กดปุ่ม Subscriber กดปุ่มไลค์นะ ผมฝากนิดนึง กดให้กันนิดนึงนะ โอเค เป็นกำลังใจให้ผมนะ ผมมานั่งพูดปากปกปากเปียกอย่างนี้นะครับผมขอกำลังใจนิดนึงนะครับ แล้วเพื่อนๆเหมือนเดิม ใครอยากเห็นผมเล่นเกมอะไรสามารถที่จะคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับผม คุยกันชิลๆได้นะ เป็นเพื่อนกันได้นะ อยากเห็นเกมอะไรอะไรอย่างนี้ ไม่ต้องเกรงใจ จัดมาได้เลย ผมว่าง ผมจัดให้แน่นอน นะครับผม โอเค อย่างเกมนี้ก็มีคนขอมานะฮะ อาแปะนอน จริงๆขอมาตั้งแต่วันไหนวันศุกร์ป่ะ เออ วันพฤหัสวันศุกร์นี่แหละผมจำไม่ได้ละ แต่ว่าตอนนั้นผมแบบ ฟิล ฟิลมันต้องพฤหัสเท่านั้นตอนนั้น คืออยากซัดสุด อยากซัดสุดเลย เห็นเขาบอกมาแรงไง เลยอยากลองก่อน แต่ตอนนี้คือมันจัดให้แล้วนะครับ อ่ะ ลุย อ่ะ แล้วเข้า scatter แปดตัวอย่างงี้ เอ้ย ไม่ใช่แปดตัว สี่ตัวอย่างงี้ยังไงฮะ ดูสิ จะเปลี่ยนหมุนได้ขนาดไหน จะเปลี่ยนหมุนไหม ว่าเอาเลยดีกว่าวะ อุตส่าห์หมุนเข้าเนาะ เอาหน่อยแล้วกันนะ ช่วงนี้กำลังทุนน้อยด้วย อย่าห้าวนะ อย่าห้าวเลยนะ หา หาทุนก่อน เดี๋ยวค่อยมาเจอกันในไอการสุ่มอะไรแบบนี้ ตอนนี้ไม่มีทุนก็คืออย่าไปเหี้ยว อย่าไปเปรี้ยว ตอนนี้เราตามทุนหนักมากนะ เรามา สองพัน นี่ยังไม่ถึง ห้าร้อย เลย นะครับผม เพราะงั้น เอาให้ เอาให้ขึ้นเขียนอันตรายก่อนแล้วกันนะ เออ เดี๋ยวมาห้าวกันอีกทีนึง โอเคไหมวัยรุ่น โอเคไหมวัยรุ่นดอกนี้ยังไงฮะ ไอ้ยา แถวสามไม่มีมา เออ เอาหน่อยเว้ย ไม้ไผ่ดอกนี้ เอาประทัด โอ้โห อาแปะกู อาแปะกู what the fuck เย็ดเค เอาหน่อยดิ เอาหน่อยดิ ดอกนี้ยังไงฮะ วาย ลงมา สวย ได้อยู่ อย่างน้อยขึ้นมาเจ็ดร้อยแล้ว โอเค ปลามา ปลาแถวแรก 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 ผมรอปลาอย่างเดียว โอ้โห ปลาไม่เข้า ตัวแพงซะด้วย นะ เงินรางวัลรวมดอกนี้มา ห้าร้อยสี่บาท โอเค สวยอยู่ครับผม สวยอยู่ฮะ หมุนต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะ ไว้ขึ้นพันก่อน เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงยังไงต่อ ตอนนี้ตามทุนหนัก มันขยับไม่ค่อยได้ครับ พอตามทุนแล้วมันขยับไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ เอาเข้าอีกรอบนึงอย่างนี้ อย่างนี้ต้องมาแล้วไหมฮะ ทุกคนคิดว่าไง ฮะ เออ สักทีไป ตัวคูณมา พี่ขอสักคูณสิบน้อง โอ้ ดำเน้นๆไอ้สัตว์ ดำเน้นๆไป ไอ้เหี้ย ห่วย มันยากแค่ตอนเปิดไงทุกคน ถ้ามันได้สักครั้งหนึ่งแล้วมัน มันสบายแล้ว มันสบายจริงๆนะ ถ้ามันมาแล้วอะ เอาแปะนอนมาดอกนี้ฮะ ตึงๆ นี่ไงที่ผมบอก ที่ผมบอกคือแบบนี้แหละครับทุกคน แล้วมันนาน โอ้โห นอนมาสองรอบติด มาสองครั้งติดดอกนี้ หกร้อยสิบเก้าบาท โอ้โห นอนมาสวยๆมาเลย เจ็ดร้อยยี่สิบบาท จังหวะนี้ซูเปอร์ครับผมสวย จริงๆแบบนี้ตลอดนี่คือ โอเค โอเคเลยนะ ถ้ามึงจะมาแบบนี้ตลอด เอาอีกตัวหนึ่งยังไง อีกหนึ่งตัวฮะ อีกหนึ่งตัวฮะ ยังไงฮะ ยังไงฮะ ยัง โอเค สวยครับ วัยรุ่นไว้ใจไว้ใส จัดมาเลยฮะ ไม่หมุนแล้วนะครับ <chuckles> เอาทุนคืนก่อนดีกว่า นะ เอาทุน เอาทุนคืนก่อนดีกว่า อย่างน้อยมาแบบไม่เสียดีกว่าเยอะครับ ไปฮะ อย่าห้าวเยอะ เดี๋ยวหมดตูด เคดอกนี้วายเข้าแถวสามได้ใช้แน่นอนนะเจ โอ้โห น้อยไปไหมฮะ มันน้อยไปนะจริงๆ แต่ก็โอเค ค่อยๆขยับกันไปแล้วกันนะ ผมบอกดอกแรกมา สองร้อยสามสิบหก บาท ถือว่าสวยอยู่ นะ มาอีกเจ็ดหมุนสุดท้ายว่าไง สองพัน ไป เอาขอ สองพัน คืนไป จบๆ จริง นะ สวยๆเลย เอ ดอกนี้สวยๆฮะ พันเก้า โอเค รู้เรื่องครับผม เออ ต้องอย่างนี้ดิ กำไรมาแล้วครับผมทุกคน หลังจากเล่นมา แปด นาที สิบ นาที เออ กำไรเพิ่งจะมาฮะ บวกมา พันห้าร้อย แล้วได้อยู่นะ เพราะว่าเราก็มาเล่นแบบชิวๆอยู่แล้ว ไม่ได้กะเล่นเอาเยอะ เพราะผมไม่รู้เกมนี้ ตอนนี้เป็นไง จะไม่เหมือน Pursuit ที่เราเล่นบ่อยๆไง เรารู้ รู้แกวมันอะ รู้จังหวะมันหน่อย เออ แต่นี้ไม่ค่อยรู้ก็ไม่อยากจะห้าวเยอะนะ เดี๋ยวหมด เล่นอย่างฉลาดนะทุกคนนะ ไม่ใช่แบบว่าจะสายสุดทุกเกมไม่ได้นะครับ ดูด้วยต้องดูด้วยนะ โอเค สองร้อยสิบบาทดอกนี้เข้ามาอีกครั้งนะฮะ เหลือห้าหมุนสุดท้ายยังไงดีกว่า ยังไงดีกว่าฮะ โอ้โห ขาดตัวเดียวอีกแล้วฮะ ตัวเดียวอีกแล้วครับผม ยาวๆไปฮะ ตัวเดียวนี้ โอ้โห ขาดตัวเดียวเป็นเรื่องประจำจริงๆนะ เรื่องปกติไปแล้ว อืม โอเค ถือว่าได้มาอยู่นะครับผม เข้ารางวัลรวมดอกนี้ได้มา สองพันห้าร้อยแปดสิบแปด บาท ถือว่าสวยเลยครับผม สำหรับเบ็ดสิบนะ ถือว่าตึงเลย พูดได้ครับว่าคำว่าตึงเลยแล้วกันนะครับผม เพราะงั้นผมขออนุญาตเลยดีกว่า ขึ้นเบ็ดไป สี่สิบ สักสิบหมุนแล้วกันนะ ได้ไม่ได้จบที่ตรงนี้แล้วกันนะครับผม อย่างน้อยเราได้กำไรแล้วครับผมไม่ห้าวนะ วันนี้ก็มาเล่นประมาณนี้แล้วกันนะ สิบนาทีกำลังดีนะผมนะเวลาดีเลย สิบนาที อืม แบบว่าได้ก็เลิก แค่นั้นแหละครับผม เอายังไง ยังไงต่อฮะ โอ้โห สี่พัน แล้วครับผม และลงว่ะ โอเค ไม่เป็นไร ประมาณนี้ก็ถือว่าสวยอยู่ อย่างที่ผมบอก อย่างที่ผมบอกไงว่ามันสวยอยู่ เอายังไงเข้าไหม เข้าไหม เข้ามาดิเพื่อน ขอเหอะ อยากกดว่ะ กูอยากกดว่ะเพื่อน ขอได้ไหม ขอได้ไหม เออ มา ผมจะกดนะ ผมไม่หมุน ผมไม่เข้านะ ผมจะลุ้นดวงเลย ครั้งสุดท้ายเป็นยังไง เป็นยังไง <laughs> โอเค กูยอมมึงแล้วเพื่อน ไป เจอกันวันหลังแล้วกัน <laughs> ยังไงวันนี้ผมพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย เจอกันใหม่ในวันถัดไป วันนี้ขอตัวลาไปก่อนทุกคน ขอทุกคนโชคดีรวยๆเฮงๆ แล้วเจอกัน สวัสดีครับผม